สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการผู้ว่าพบประชาชนนะคะ พ่อเมืองมีเรื่องเล่าสุดสัปดาห์ค่ะ และสุดสัปดาห์ต้นเดือนแบบนี้นะคะสำหรับสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมค่ะแน่นอนนะคะ จะเป็นคิวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะ วันนี้เรามาบุกกันนะคะที่ห้องปฏิบัติงานนะคะ ในโซนอีกโซนหนึ่งในห้องปฏิบัติงานของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะ วันนี้เราอยู่ด้วยกันแล้วกับท่านผู้ว่าชัชวาล ฉายบุตรค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ขออนุญาตตั้งแต่ อี พี ที่แล้วเราไปที่จวนมาไปสัมภาษณ์ท่านนายกเหล่ากาชาดมา
ครับ
วันนี้ก็เป็นอีก
ครับ
อี พี หนึ่งที่เราอยากจะสัญจรมากันที่ห้องอีกมุมหนึ่งของห้องทำงานของท่านผู้ว่าด้วยนะคะ
ครับ ครับได้ครับยินดีครับ
ค่ะ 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 ซึ่งบางท่านนะคะก็บอกว่าเอ๊ะแบบห้องนี้อยู่มุมไหนยังไงนะจริงๆถ้าบอกว่าเรามาถ่ายทำตรงนี้ก็เป็นห้องเป็นประชุมห้องประชุมเล็กๆของท่านผู้ว่านะคะ ที่เวลามีงานมีการพูดคุยประชุมกลุ่มเล็กก็จะมีประชุมห้องนี้นะคะ
ครับ
นอกจากห้องที่ท่านผู้ว่าเซ็นแฟ้มทำงานอยู่ห้องตรงโน้นนะคะ แน่นอนค่ะว่าวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจหลากหลายประเด็นมากๆเลยค่ะ ที่อยากจะมาชวนท่านผู้ว่าและก็ท่านผู้ชมทางบ้านท่านผู้ฟังด้วยนะคะ ร่วมติดตามกัน โดยเฉพาะที่ไม่เอ่ยถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือเรื่องของการต้อนรับแล้วก็ภารกิจการขนย้ายพลายศักดิ์สุรินทร์ค่ะ ต้องบอกว่าโอ้โหแบบคนติดตามเหนียวแน่นมากๆตั้งแต่ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะค่ะเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ว่าได้ติดตามด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็ก็ร่วมติดตามครับ แล้วก็ทางศูนย์คชบาลนะครับที่ห้างฉัตรเนี่ยก็ได้มีการประชุมเตรียมการตั้งแต่แรกแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่า กระบวนการขั้นตอนในการที่จะต้องนำช้างกลับมาประเทศไทยเนี่ยนะครับ มีขั้นตอนต่างๆมากมายนะครับ เริ่มตั้งแต่เรานำควานช้างนะครับ
อืมค่ะ
ไปไปรับก่อนนะครับ แล้วก็ทำความคุ้นเคยประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วถึงจะค่อยเคลื่อนย้ายมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับ ก็ได้กลับคืนสู่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ได้รับ มอบหมายนะครับ ในเรื่องของการที่จะมารักษานะครับ ที่ศูนย์ รักษา ช้างนะครับ ที่ศูนย์คชบาลนะครับ
ค่ะ
ในพระราชูปถัมภ์ของ
ค่ะ
พระพี่นาง
ค่ะ
นะครับเป็นโอกาสดีนะครับเพราะว่า ช้างเนี่ย ก็ไปอยู่ที่ศรีลังกายี่สิบสอง
อืม
ปีมาแล้วนะครับ ซึ่ง ในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะได้รับบาดเจ็บหรือทำอะไรต่างๆนะครับเบื้องต้นเนี่ย จากการที่คุณหมอช้างเนี่ยนะครับได้รายงานมาเนี่ยนะครับก็อันแรกก็คือตาข้างขวานะครับข้างขวาเนี่ยเออมองแทบไม่เห็นนะครับ
อืม อืมเป็นต้อนั่นค่ะ
ครับเป็นต้อนะครับอันที่สองก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อที่ขาหน้าซ้ายนะครับขาหน้าซ้ายเนี่ยเออ
ค่ะ
งอไม่ได้นะครับปกติช้างจะงอทำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าจะรักษาอย่างไรทำยังไงบ้างแล้วสุดท้ายนี่ก็คือตรงช่วง ท้ายนะครับหรือที่ประมาณก้น
อืม
ต่อ หางเนี้ยนะครับอันเนี้ยก็จะเป็นลักษณะของ
ค่ะ
ลักษณะเป็นฝีเป็นอะไรต่างเนี่ยนะครับซึ่งคงต้องใช้ระยะเวลาในการรักษา
อืม
ช่วงเวลาหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยในกระบวนการนำ นำสัตว์นะครับจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการในการกักตัวนะครับเพื่อดูว่าจะเอานำเป็นเชื้อ เอาพาหะเนี่ยเป็นเชื้อเข้ามาสู่ช้างด้วยหรือเปล่าเนื่องจากว่าในศูนย์โคจบาลเราหรือศูนย์อนุรักษ์พันธุ์ช้างเนี่ยนะครับเรามีช้างร้อยกว่าเชือกนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับก็จึงได้ต้องเข้าสู่กระบวนการในการที่จะต้องกักนะครับประมาณหนึ่งเดือนนะครับท่านพลอากาศเอกสุวิมลนะครับท่านได้มีหนังสือนะครับ
ค่ะ
ของ ในหลวงพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รับที่จะ รับช้าง พายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยนะครับอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ในช่วงของการรักษาพยาบาลเนี่ยนะครับก็ถือว่า
ค่ะ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ หลังจากพ้นระยะการกักตัวแล้วเนี่ยนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวจะได้มีการวางแผนนะครับว่า
ค่ะ
จะทำยังไงให้พี่น้องประชาชนชาวลำปางชาวไทยเนี่ยนะครับได้ชื่นชมนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
กระแสมา
อืม
แรงมากแล้วก็ทุกคนก็อยากจะ
ค่ะ
ไป เยี่ยมชมนะครับว่าช้างพายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับโดยเฉพาะ
อืม
คุณลักษณะค่อนข้างสวยงามนะครับ
ค่ะ งาเนาะแบบที่เด่นชัดเลยนะคะค่ะ
อ่าใช่อันนี้งาช้างทรงอุ้มบาตรนะครับ
อืมค่ะ
ก็มันก็เลยอ่าคนก็ยิ่งอยากมาดูแล้วก็งางาช้างค่อนข้างสมบูรณ์นะครับขาวสวยงามอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวอดใจรอสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะมี
อืม
แจ้งอีกทีหนึ่งว่าจะจะให้เข้าเยี่ยมชมได้เมื่อไหร่อย่างไรนะครับได้สัมผัสใกล้ชิดแต่ว่าต้องขอให้พ้นจากระยะเวลาของการกัก
ค่ะ ค่ะ อืม
โรคนะครับของสัตว์
ค่ะ
หนึ่งเดือนนี้ก่อนครับ
ค่ะ แต่ช่วงนี้เนี่ยก็ยังทราบว่าก็ติดตามชมผ่านทางไลฟ์สดของทางเพจศูนย์ช้างที่เขาจะมีสองรอบนะคะ
ใช่ครับ
บ่ายโมงกับสี่โมงเย็นนะคะโอ้แต่ละรอบเนี่ยก็จะมีคนเข้าไปชมไลฟ์สดมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสแบบดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยิ่งมีกระแสแบบนี้นะคะ ก็พบว่ามีการออกมาแบบเปิดรับบริจาค ซึ่งตอนนี้เขาก็มีการประกาศแล้วนะคะว่าทางศูนย์เนี่ยไม่ได้มีการเปิดรับเงินเพื่อที่จะมาร่วม
อืม ครับ
ดูแลน้องอะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเหมือนที่ท่านผู้ว่าได้นำเรียนไปอยู่ในการดูแลท่าน
ครับ อยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ ครับ
ที่ท่านได้พระราชทานมาให้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นแล้วก็อย่าไปหลงเชื่อนะคะ เวลาถ้าใครแบบว่าให้โอนเลขบัญชีส่งเงินร่วมให้กับพลายศักดิ์สุรินทร์อันนี้ไม่มีนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะที่เราพูดถึงการเนี่ยกับศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ รวมไปถึงสถาบันโภชบาลเนี่ยต้องบอกว่าในประเทศไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้มีทุกที่นะคะ
ศูนย์ศูนย์ที่เป็นรักษาช้างเนี่ยนะครับมีสองศูนย์
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับก็อยู่ที่ลำปางกับที่กระบี่
อ๋อ กระบี่นะคะ
นะครับกระบี่นะ
อืมค่ะ
แต่ถ้าเป็นศูนย์ที่ เลี้ยงช้างนะครับช้างสำคัญช้าง
อืมค่ะ
ที่พระองค์ทรงในพระราชวงศ์เนี่ยทรงอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยจะมีอยู่ที่สกลนครกับที่ลำปางนี้
ค่ะ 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 อืม อ๋อค่ะ
นะครับดังนั้นก็ถือว่าศูนย์โคชบาลเนี่ยเป็นแห่งเดียวที่ครบวงจรนะครับมีทั้งในเรื่องของมีช้างต้นช้างสำคัญต่างๆแล้วก็
อืม ค่ะ
ศูนย์รักษาช้างนะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเนี่ยเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มาชมช้างได้
ค่ะ
นะครับเรามีมีการแสดงทุกวัน
อืมใช่
อยู่แล้วนะครับครับโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะ ก็แล้วก็จะมีโรงเรียนช้างด้วยนะคะโรงเรียนช้างนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ
อย่างตัวอย่างที่วันนี้ที่ในห้องทำงานท่านผู้ว่านะคะ ก็จะเห็นได้ว่าก็เป็นผลงานศิลปะนะคะ ฝีมือน้องช้างนะคะที่แบบว่าจะมีเขาบอกมีชื่อศิลปินเขาด้วยนะคะ
ครับ
แบบจะอยู่ตามภาพต่างๆ
ครับ
เท่าที่ทราบนะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะร่วมนะคะ สนับสนุนได้นะคะ ทางเพจของทางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ ซึ่งรายได้จากการหักค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะไปช่วยในการดูแลรักษาน้องๆช้างตัวตัวอื่นนะคะ
ใช่ครับ
แบบว่าที่อยู่ในการดูแลของทางศูนย์โคชบาลนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะโอ้นะนะคะดังนั้นแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ
ครับ
ว่าท่านไหนอยากจะไปเยี่ยมชม แล้วก็อยากจะไปให้กำลังใจทีมแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลช้างควานช้างนะคะต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่มีความสำคัญของจังหวัดลำปางของเราที่เราได้มีสถานที่ดีๆแบบนี้ในพื้นที่จังหวัดลำปางของเรานะคะ
ครับ
เอาละค่ะพักจากเรื่องของน้องช้างนะคะ ไปต่อกันค่ะกับเรื่องราวที่ก็บอกว่าก็มีความหลายส่วนก็น่ามีความน่าเป็นห่วงค่ะท่านผู้ว่าคะเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ อ่าครับครับ
อ่าค่ะที่จริงๆต้องบอกว่าถามว่าจะใหม่ทีเดียวไหมก็ไม่ได้ใหม่ทีเดียว แต่ว่า ก็มีการลำปางของเราก็มีการแบบพูดคุยกันแล้วก็พยายามที่จะให้ไม่ให้มีเกิดขึ้นในบ้านเราโดยเฉพาะเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าที่ต้องบอกว่าจะเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่เด็กนักเรียนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะในส่วนนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ครับในส่วนนี้ก็เป็นนโยบายนะครับในส่วนของ กระทรวงมหาดไทยโดยท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญเนี่ยท่านท่านก็ส่งไลน์มานะครับให้ทุกจังหวัดดูแล้วก็ผมก็รับมาว่า
ค่ะ
นโยบายในเรื่องของการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับหรือบาโลกุอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไฟฟ้ามันมีกฎหมายห้ามไว้อยู่แล้วนะครับทั้งในเรื่องของการจำหน่ายจ่ายแจกอะไรต่างๆทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็ เราก็เพียงแค่นำมาบังคับใช้นะครับโดยมอบให้ท่านปลัดจังหวัดนะครับ
ค่ะ
กับท่านนายอำเภอเมืองนะครับเป็นผู้ประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อันนี้ก็ประสานงานกันนะครับก็ตั้งแต่วันที่สามก็จับไปหนึ่งรายในเขต
ค่ะ ค่ะ
เมืองนะครับแล้วก็สภ.เมืองนะครับแล้วก็ในเขตของสภ.เขลางวันที่สี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ ก็ถือว่าเป็นปฏิบัติการอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันผิดกฎหมายนะครับแต่มีการจำหน่ายค่อนข้างจะเปิดเผยนะครับ
อืม อืมค่ะ
อันนี้ก็ต้องเอ่อโดยเฉพาะ ทั้งสองแหล่งเนี่ยอยู่ใกล้สถานศึกษามากนะฮะอันนี้อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับซึ่งตามมา
ค่ะ อืมค่ะ
น้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยอาจจะไปมีส่วน
ค่ะ
นะครับเกี่ยวข้องกับตามแฟชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ เป็นการ ป้องและปรามไปในตัวครับ
ค่ะนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยจริงๆต้องฝากไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะคะว่า
ครับ
สมัยนี้แบบเรื่องของแพ็กเกจเอยอะไรเอยบางทีผู้ปกครองอาจจะตามไม่ทันนะคะแบบว่ามัน
มัน <laughs> ครับ
มันแบบ
ก็ทำสวยงามครับนะ
ค่ะบางทีเหมือนของขนมแบบของแบบของกินเล่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีผู้ปกครองอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆนั้นคือบุหรี่ไฟฟ้านะคะยิ่งทราบว่านอกจากมีแบบขายตามร้านก็ยังมีการขายทางออนไลน์ต่างๆด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากมากๆในการที่จะไปตรวจเนาะอันนั้นฝากด้วยนะกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทางคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะผู้ที่ดูแลน้องๆวัยรุ่นนะคะน้องๆวัยเรียนทั้งหลายนะคะก็อยากจะช่วยกันสอดส่องดูแลนิดนึงนะคะว่าลูกหลานท่านมีพฤติกรรมแปลกๆมีพฤติการแปลกๆหรือว่ามีกลิ่นอะไรที่แบบว่า
ต่างๆ ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ผิดปกติไปนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นกลิ่นแบบเหมือนขนมนะคะเพราะว่าแต่ว่าก็ต้องดูว่ามีพฤติกรรมที่มันแปลกๆไปหรือเปล่าก็ช่วยกันนะคะรวมไปถึงพี่น้องประชาชนก็สามารถแจ้งเบาะแสได้นะคะท่านผู้ว่าคะค่ะ
ครับ ใช่ครับก็ในในส่วนของทางฝ่ายปกครองนะครับก็มีหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับของศูนย์ดำรงธรรมนะครับก็รับ
ค่ะ
ในเรื่องของโทรศัพท์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอันนี้อาจจะไปเข้าส่วนกลางก่อนแล้วก็ย้อนกลับมาที่พื้นที่ของจังหวัดลำปางด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการส่งต่อข้อมูลระหว่างกระทรวงกับทางจังหวัดลำปางครับ
ค่ะ อืมอืม ค่ะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะจริงๆมีวลีด้วยใช่ไหมที่ว่าอะไรนะคะต้องไม่มีบุหรี่ไฟฟ้าเมืองรถม้าลำปางอะไรอย่างนี้นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระแสเหมือนกันที่ก็มีการเผยแพร่แชร์ออกไปมากๆเลยนะคะว่าลำปางของเรามีการเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีการที่จะเอาใช้กฎหมายไปบังคับไปปราบปรามกันเรียบร้อยแล้วนะคะเอาละค่ะก็ฝากกันด้วยนะคะอีกเรื่องนึงนะคะภารกิจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะก็ทราบว่าเจ้าผู้ว่าเองเนี่ยก็มีโอกาสนะคะได้ไปที่ล้านนาเอ็กซ์โปตอนนี้เขาจัดกิจกรรมกันอยู่ที่เชียงใหม่นะคะทุกปีเลยก็กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนของเรานะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ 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 ครับก็ ผมก็ได้ไปร่วมทั้งในเรื่องของการแถลงข่าวแล้วก็การเปิดงานนะครับของ
ค่ะ
ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งนะครับในเรื่องของล้านนาเอ็กซ์โปนะครับ
ค่ะ
บี ซี จี Creative สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งจัดขึ้นณ
ค่ะ
ศูนย์แสดงสินค้านะครับนานาชาติของจังหวัดเชียงใหม่ก็อยู่พูดง่ายๆก็อยู่ด้านหลังของ
สารกลางอืมค่ะ
เยื้องๆศาลากลาง จังหวัดเชียงใหม่นั่นแหละครับนะฮะก็ไปเยี่ยมชมให้กำลังใจกับพี่น้องนะครับผู้ประกอบการนะครับโดยเฉพาะของจังหวัดลำปางเราเองนะครับมีถึงยี่สิบเก้าบูธนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ก็ไปทั้งในเรื่องของเอ่อข้าวแตนอย่างเงี้ยนะครับมีสี่ห้าเจ้านะครับมีผลิตภัณฑ์จากไม้อย่างเงี้ยนะครับปลาดิ้นได้อย่างเงี้ยนะครับปลาไม้ดิ้นได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มีในเรื่องของชามตาไก่นะครับแล้วก็ชามของ หลายๆร้านค้าเข้ามาร่วมด้วยนะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์นะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะมีสินค้าประเภทผ้าผ้าที่เรากำลังส่งเสริมกันอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็มี แล้วก็มีกาแฟนะครับมุมกาแฟด้วยอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเขาแบ่งเป็นสิบโซนแต่ละโซนเนี่ยมันก็จะอยู่
ค่ะ อืม
รวมๆกันแต่ละโซนดังนั้นร้านค้าในส่วนของลำปางเราก็จะ อ่าพออยู่กันก็จะติดกันพร้อมกันเลย
อืม
สามสี่ เจ้าอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็น
ค่ะค่ะ
จุดหนึ่งหรือกิจกรรมหนึ่งซึ่ง มีการ จำหน่ายสินค้านะครับซึ่งผมก็สอบถามผู้ประกอบการแล้วก็เห็นบอกว่าได้รับการตอบรับดีนะครับก็ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามขยายเครือข่ายของตลาดร้านค้านะครับโดยผ่านงานล้านนาเอ็กซ์โปนะครับสองพันยี่สิบสามนี้ครับ
อืม ค่ะจริงๆถ้าค่ะ
ก็จริงๆมันมีแปดร้อยบูธนะครับแปดร้อยบูธเพียงเนี่ยเฉพาะของลำปางเราเองเนี่ยมีประมาณยี่สิบเก้าบูธนะครับแต่ว่ามันก็จะมี
อืมอืมค่ะ ค่ะ
ผู้ประกอบการไปแซมอยู่บางกิจกรรมบางรายการอยู่ครับ
อืม อืม ค่ะก็จะมีทั้งภาคความบันเทิงศิลปินต่างๆนะคะก็เดี๋ยวงานจะมีถึงวันอาทิตย์ที่เก้านี้แล้วนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะเชิญชวนค่ะไปให้กำลังใจผู้ประกอบการลำปางรวมไปถึงไปอุดหนุนสินค้าของดีของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนเรานะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะคะก็ไปกันได้จริงๆ feel บรรยากาศพันว่าน่าจะคล้ายๆกับ งานโอท็อปเมืองทองธานีอันนั้นแบบก็จะ feel ประมาณระดับใหญ่เนาะ
ก็ก็ก็จะใกล้เคียงเลยครับเพียงแต่ว่าขนาดย่อมลงมานิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะสี่จังหวัด
อืมค่ะ ค่ะ
ภาคเหนือตอนบนหนึ่งนะครับก็จะมีจังหวัดอื่นๆทางภาคเหนือเนี่ยร่วมด้วยนะครับ
อืม ค่ะอืมค่ะ
ก็ก็มีทั้งของน่านของ
อืมค่ะ
เอ่อเชียงรายต่างๆเนี่ยนะครับหลายๆจังหวัดครับเข้ามาจัดบูธ
ค่ะ
ต่างๆด้วยนะครับไม่ใช่มีเฉพาะสี่จังหวัดแต่สี่จังหวัดนี้เป็นจังหวัดหลักครับ
อืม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  หลักๆนะคะก็นี่แหละค่ะก็แปดร้อยบูธที่ท่านผู้ว่าพูดไปนะคะว่าโอ้โหแน่นอนสินค้าเนี่ยต้องเดินกันทั้งวันนะเผลอๆต้องสองวัน
ครับ ก็ก็กว่าจะเข้าไปถึงบูธข้างในที่เป็นการแสดงนิทรรศการได้ท่านก็ต้องผ่านหลายโซนครับ
<laughs>
เพราะว่าเขาแบ่งเป็นโซนนะครับสิบโซนด้วยกันครับ
อืมอืมค่ะก็ยังไงก็ฝากเชิญชวนนะคะทั้งสินค้าเกษตรสินค้าสุขภาพของใช้ของตกแต่งนะคะสินค้าไลฟ์สไตล์เครื่องประดับต่างๆแฟชั่นก็ลองไปเลือกตามใจชอบนะคะได้ในงานและก็ที่สำคัญไปให้กำลังใจพี่น้องชาวลำปางของเราที่ไปร่วมออกบูธกันด้วยนะคะ ค่ะอีกหนึ่งงานนี่ก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะในวันอาทิตย์ที่เก้านี้นะคะต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เรื่องราวของด้านพระพุทธศาสนาควบคู่กับในด้านของสิ่งแวดล้อมนะคะกับโครงการที่พูดถึงก็คือคืนธรรมชาติสู่ธรรมนะคะสถานที่ที่เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมนี้ด้วยนะคะค่ะ
ครับ ครับ ครับก็จะมีโครงการนะครับธรรมชาติคืนสู่ธรรมนะครับที่วัดถ้ำสุกเกษมสวรรค์นะครับ
ค่ะ
เถินนะครับจังหวัดลำปางเราเนี่ยนะครับสำหรับสถานที่เนี่ยนะครับก็
ค่ะ
เลยตัวเถินเข้าไปนะครับใน
อืม
ด้านข้างของพื้นที่ป่าด้านขวานิดนึงนะครับแต่ว่าบรรยากาศร่มรื่นนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมในเรื่องของการปลูกป่าเนี่ย
ค่ะ อืม
เป็น ระยะเวลามาห้าปีแล้ว
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่หกนะครับครั้งนี้ในวันที่เก้านะครับก็ได้รับ
ค่ะ ค่ะ
เกียรติจากท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญนะครับได้
ค่ะ
กรุณาตอบรับมาเป็นประธานนะครับฝ่ายฆราวาสนะครับในการที่จะจัด งานนี้นะครับเนื่องในโอกาส งานฉลองพระชนมายุครบแปดรอบนะครับหรือเก้าสิบหกพรรษาของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆริ ปรินายกครับ ก็ถือถือว่าเป็นวัดที่ สมเด็จพระสังฆราชท่านท่านได้มาดูนะครับมาช่วยทำต่างๆเนี่ยนะครับในพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะครับก็วัดนี่ค่อนข้างที่จะเป็น
อืม
ที่รู้จักนะครับของคนทั่วประเทศนะครับ ที่เดินทางมาที่
ค่ะ
ที่วัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับไปร่วมกันนะครับในเรื่องของการคืนธรรมชาติสู่ธรรมนะครับก็ร่วมกันปลูกป่านะครับให้กับพื้นที่ของวัดนี้นะครับก็เป็นวัดถ้ำที่สวยงามมี
ค่ะ อืม
สิ่งต่างๆนะครับท่านเข้าไปดูแล้วจะ นึกไม่ถึงว่ามันมีสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น วัดหนึ่งที่น่าสนใจของอำเภอเถินจังหวัดลำปางเราครับ
ค่ะก็กิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
ครับ
ค่ะเก้าโมงเช้าเนาะ
เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป
ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมด้วยนะคะก็จะได้ร่วมกันนะคะปลูกต้นไม้นะคะแล้วก็ร่วมทำบุญร่วมกันด้วยนะคะฉะนั้นแล้วท่านที่ได้ยินข่าวนี้นะคะก็ถ้าสนใจอยากจะไปร่วมทำกิจกรรมกับพวกเราเนี่ยก็ไปกันได้นะคะหรือว่าพี่น้องชาวตำบลแม่ถอดอำเภอเถินนะคะก็ไปกันเยอะๆได้นะคะพี่น้องอำเภอเถินเนาะก็ไปร่วมกันนะคะซึ่งถือว่าเป็นโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดลำปางของเรานะคะค่ะอีกเรื่องนึงอันนี้มาตะกี้เราเรื่องของธรรมชาติสู่ธรรมกันไปแล้วอันนี้มาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะอันนี้เราประชาสัมพันธ์เชิญชวนกันมาอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือเรื่องของการ
ครับ ครับ ครับ
Walk Run Bike
ครับ
นะคะเดินวิ่งปั่นเพื่อที่จะช่วยกันในโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาตินะคะท่านผู้ว่าคะตอนนี้ทราบว่าโอ้เริ่มมีผู้ให้ความสนใจมาสมัครเข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะแล้วของลำปางเราค่ะ
ครับ ครับก็ จากการที่ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับไปแล้วก็แจ้งให้ทางที่ประชุม
ค่ะ
นะครับของกรมการจังหวัดทราบเนี่ยขณะนี้ก็จากเดิมที่มีคนสมัครแค่ประมาณสักสามสิบกว่าคนเนี่ยตอนนี้ก็
อืม
สี่ร้อยกว่าคนแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่อยากจะเชิญชวน
ค่ะ
พี่น้องประชาชนนะครับชาวลำปางนะครับมาร่วมกัน เดินวิ่งปั่นนะครับการอัมพาตนะครับครั้งที่เก้านะครับเฉลิมพระเกียรตินะครับอันนี้เริ่มเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม
อัมพาตค่ะ ค่ะ
นะครับ สนามกีฬาของโรงเรียนบุญญาวาสวิทยาลัยนะครับ ที่อยู่ในเขตเมืองของลำปางเราเนี่ยนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆก็จะมีการเดินรณรงค์นะครับแล้วก็เดินวิ่งแล้วก็มีทั้งปั่นด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะประชาสัมพันธ์นะครับให้ทราบถึงพิษภัยของโรคสโตรกเนี่ยนะครับหรืออัมพาตเนี่ยนะครับซึ่งสามารถเกิดได้กับทุกคนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้วิธีการในการป้องกันนะครับหรือเตรียมการก่อนเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถป้องกันแล้วก็แก้ไขได้อย่างเงี้ยนะครับอย่าง
ค่ะ
เอ่อก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าสมมุติว่ามีอาการลักษณะแบบนี้อย่างเงี้ยนะครับอยู่ดีเอ่อมีการแบบเหมือนชักเกร็งงออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเอ่อถ้าสมมติว่ามือเป็นถึงมือคุณหมอเนี่ย
อืม อืม อืม
ก่อนสามชั่วโมงเนี่ยนะครับก็ยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับแต่ถ้าก่อนสามชั่วโมงเนี่ยโอกาสที่จะไม่เป็นอัมพาตเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
นะครับค่อนข้างสูงนะครับคุณหมอเนี่ยเขาก็จะเข้าสู่กระบวนการในการบำบัดรักษาเนี่ยนะครับช่วยเหลือได้แต่ต้องเรียนนะแต่ถ้าเกินสามชั่วโมงไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็ก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วก็ต้องมานั่งทำอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเรียนท่านอย่างนี้สามารถเกิดได้กับทุกคนนะครับเรียนตามตรงนะครับอาการโรคเครียดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นกับทุกคนอย่างฉับพลันนะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งในการที่
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม
จะได้มีการนะครับเดินวิ่งปั่นนะครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนี่ยในการป้องกันอัมพฤกษ์อัมพาตต่างๆเนี่ยที่จะเกิดขึ้นปีนี้ก็เป็นปีที่เก้าแล้วนะครับอันนี้ก็ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้าร่วม
ค่ะ
นิดเดียวครับ
ค่ะ
คืออันเนี้ยมันต้องไปสมัครนะครับในระบบออนไลน์ซึ่งเขาจะปิดวันรับสมัครเนี่ยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้แหละ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ภายในสิ้นเดือนนี้
ค่ะ
เป็นลักษณะของการเตรียมความพร้อมเตรียมการอะไรต่างๆนะครับสำหรับค่าสมัครเนี่ยถ้าเป็น บุคคลทั่วไปนะครับก็ สามร้อยหกสิบบาทในขณะเดียวกันเขาก็จะมอบเสื้อนะครับให้กับเหรียญนะครับในการที่จะ เป็นที่ระลึกในการที่จะ ร่วมกันเดินวิ่งปั่นนะครับเพื่อป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้านี้ครับ
ค่ะ ค่ะนะคะทราบว่าถ้าเกิดใครที่เคยมีโอกาสได้ไปร่วมครั้งที่แปดเนี่ยท่านผู้ว่าก็ตอนนั้นมาพอดีเนาะได้มีโอกาสได้ไปร่วมครั้งที่แปดนะคะครั้งที่เก้าเนี่ยก็ทราบว่ามีนำน้องๆ
ครับ ครับ
New Gen นะคะกลุ่มคนรุ่นใหม่น้องๆนะคะมาร่วมในกิจกรรมมากๆแล้วก็ทราบว่าในครั้งนี้เนี่ยนอกจากทางจังหวัดแล้วทางสาธารณสุขแล้วเนี่ยก็ยังมีหน่วยงานภาคีเครือข่ายทั้งในส่วนของศึกษาธิการนะคะแล้วก็พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะที่จะมีการนำทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยเนาะก็เหมือนที่ผู้ว่าบอกไปนะคะว่าการเดินวิ่งปั่นในครั้งนี้มันก็เหมือนเป็นการช่วยกันกระตุ้นเตือนให้เราหันกลับมามองเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะถึงแม้ว่าไม่ใช่ว่าวิ่งกันแค่วันนี้วันเดียวแล้วแบบว่าเราจะห่างไกลจากโรคนี้มันก็ไม่ใช่นะคะแต่มันเป็นการให้เราได้ความตระหนักให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ในทุกๆปีนะคะเพื่อที่เราจะได้มาดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะดังนั้นแล้วได้กำลังกายสุขภาพดีแถมได้บุญด้วยนะคะเพราะว่าลดหย่อนภาษีได้สองเท่านะคะดังนั้นแล้วอาจจะมีความต้องใช้ความละเอียดในการเข้าไปกรอกในทางระบบออนไลน์นิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากจนเกินไปนักแล้วก็ปีนี้ก็น่าจะพร้อมกันทั่วประเทศนะคะในวันที่
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ อ่าครับ ครับ
ยี่สิบเก้าตุลาคมนะคะเอาละค่ะเวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะท่านผู้ว่าคะไว้เรากลับมาเจอเจอกันใหม่เจอท่านผู้ว่าอีกทีนึงก็
ยี่สิบเก้าตุลาคมครับ
ต้นเดือนหน้า
ต้นเดือนหน้าครับ ครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีอะไรมาอัปเดตนะคะ ก็ติดตามกันได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดท่านไหนอยากจะเจอท่านผู้ว่าอีกนะคะ ก็ผ่านทางการแถลงข่าวสื่อมวลชนนะคะ เดี๋ยวเดือนนี้ท่านผู้ว่าก็จะไปร่วมกับพวกเราด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนและต้องขอบพระคุณทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะ ท่านชัชวาล ฉายบุตรค่ะ ที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกัน แล้วก็กลับมาเจอเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมนะคะ วันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ